บิ่งของฝากจากคุณนิโคครับว่ามันอมนอนก็ได้พุ่นละครับพี่น้องมันแซ่บหลายฟาดพุ่นน่ะพี่น้อง
ต่อก็บักหลาย
ต่อของคุณนิโคเพิ่นแล้วก็เฮ็ดบดครับพี่น้อง
เมนูแลงนี้จ้ะ ต้มใส่น้ำปลาแดกมาเรียบร้อยแล้ว
เป็นง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินซุปเห็ดมาแต่โดนแล้วจ้ะ เป็นไดคะพ่อ
ต่อนางต่อได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะซื้อเลยก็มีปด
จัดไป
พ่อน้อยมีที่ซื้อเพิ่นเลยมากมายดอกผงชูรสกับเกลือแบบโคต่อพุ่นน่ะ
เอาน้ำเย็นยัง
โสดจานคู่ล้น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 สุดของแซ่บของแซ่บ
สวัสดีค่ะ มาแม่พ่อน้อย
โอ้เดี๋ยวก่อนเอาปลาพ่อแอมาก่อนพ่อแอแม่จิตกับพี่น้องเมืองเลยเพิ่นได้ปลาออดมาฝากนำ
อันนี้ห้องอันนิโคนี่
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแอแม่จิตเอ้ยบาดนี้ก็ตอนนั้นขายกับเขากับน้ำเลยมีท่านได้เบิ่งของฝากจากคุณนิโคครับ ของโปรดของพ่อน้อยซ้ำนี่ว่ามันอมนอนก็ได้พุ่นละครับพี่น้องมันแซ่บหลายหวายนะจะแกงจะอ้อมจะซุปก็แซ่บเบิดครับหวายโอ้ตั้งหลายตัวมีแม่น้อยๆเด้อพี่น้องแล้วก็มีเพลอีเนี่ยแล้วก็เห็ดเนาะเอาไปหอดต่อพุ่นนะ
หวาย เออ ต่อต่อ ต่อ เออ
ปาดพุ่นนะพี่น้อง
ต่อก็บักหลาย
ต่อของคุณนิโคเพิ่นคือต่อหลายตัวเนาะทางนั้นเนาะ
อืมเพิ่นแก่มาใหม่ๆ
พี่น้อง โอ้ยพุ่นนะแม่น
เห็ดนำค่ะ
แล้วก็เห็ดบดครับพี่น้อง
เห็ดหมดแล้วก็ผักหวาน
อืมก็แล้วได้ปั่นพี่น้องเมื่อซุปนำและเห็ดบดผักหวานพุ่นนะ
จั่งว่าล่ะสิแบ่งเดะนี่บัดเทื่อนี้
อืมพี่น้องเอ้ยพุ่นนะอันนี้ก็ผักหวาน
ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณนิโค
อคุณนิโค
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับร่างกายสุขภาพแข็งแรงสวยๆกว่าเก่าครับผม
สวยๆรวยๆ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะอันนี้สิแบ่งให้พี่น้องเด้
แล้วก็ขอบคุณพ่อแอนำเด้อครับนี่ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทีเดียวครับนี่ได้ป่าน้ำโขงมาฝากไว้เอ็ดอยู่เอ็ดกินครับพี่น้องโอ้มีแต่แนวแซ่บๆเอาบาดเทปให้พี่น้องเมื่อกินบาดนี่ทีมงานเอ็ดอันแจ่วแมงดาเฮาแจ่วปลาแดะบองทุกอันละครับ
เอาไปชุบ
ผักหวานไปแกง
ผักหวานกับแบ่งทุกคน้
โอ
มันอันนั้นเถาพอดีอันนี้ของยายโอ้ย
ตามฤดู
แบ่งพูด
แบ่งพูดค่ะให้พี่น้องไปกินซอยพี่น้องเอ้ยอันนี้ของยายแสง อันนี้ของยายแม็กอันนี้พอดีซุปค่อยนะไปซุปตัวอันตะเคียกินนี่ค่ะของยายแม่ จกไผจกมันนะคะ
เมนูแลงนี้จ้ะ ยายจะซุปเห็ดใส่มะเขือ เห็ดบดแล้วจ้ะ ต้มใส่น้ำปลาแดกมาเรียบร้อยแล้ว อิหยังบัดนี้พ่อ
ก็ละพิษอันขู่ถังฝาไว้ตาสมจิตได้เอามา
จักแม่นเนาะ
ครัวอ่อนอัว
กระดอกกระเดี่ย
ใส่อั่น ปลาทูครึ่งตัวที่เหลือจากน้องมะลิพร้อมจ้ะ
ใหญ่พอท่านเคียงไม่ได้
ฮ้วยมันสิโดดเดะเฒ่า
มันปิดแล้วมัน
เจ้าต้องหาแนวโกมดีดีเดะ
แล้วก็อันนั้นต่อพ่อจะคั่วจ้ะ แล้วก็อันนี้หวาย
ว่าสิต้มไว้
เตรียมตัว ไอ้ เตรียมล้างไว้แล้วสิต้มเก็บไว้ท่าอ่อมจ้ะ
แมงคือหลายแท้ทราย
ฮะ
บ่ได้เปลืองยากดอกเห็ดเอามา
โอ๊ย เฒ่าพ่อ เฒ่าแม่คือบ่ตำปลาทูก่อน
ตำใส่กันเลยบ่ได้ยาก
อ๋อเป็นตาเป็นโคโลเคเลแท้เนาะ
เห็นไหมเอาโคกมาปิดมัน
ใส่พริกป่นแล้วก็ตำค่ะ พู้น อืม ไอทวน ๆ เขาพอข้างกระทะคั่วต่อท่าเลย
ว้าว
ตักโลดพี่น้อง
เบิ่งแหน่ ตอนผักเถาะแม่ เอ้า นั่นล่ะ ซายจั่งได้กินตอนใหญ่ ซั้ว เข้ากัน นี่ เราบ่ทันใส่ผงชูรส เราบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอาโลดกล่องอีหยัว
น้ำปลาใส่อีกบ่
ใส่อยู่เดะ จักหน่อย
หมดขวดนั่นล่ะแม่
มันสิบ่เค็มโพดบ่
ยั่ว
เป็นง่ายง่ายเด้อมันพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินซุปเห็ดมาแต่โดนแล้วจ้ะ อืม คัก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 
โอ้ เอ้า ลวกมันใส่กันโลดนะ
อืม
เฮ็ดง่าย
เป็นไดคะพ่อ
จอนางต่อได้พี่น้องเลย พูดนะมัน
สดสดมาเลยบัดนี้พ่อ
โค เครื่องกระทะหนึ่งรสสดๆนะลูก
ผงชูรสค่ะใส่แค่ผงชูรสกับเกลือ
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณนิโคครับได้ต่อมาโคแนวมักสับ วันนี้เสือเกลือ
นั่นเด้แม่มันเก็บได้อยู่เดะ ถ้าแม่สิเก็บ เว้าไปเฮ็ดหยังซั้นคันบ่เก็บ
คิดว่ามีเค็มแล้วฉันพอดี เดี๋ยวไปตู้มาลงกันไป
ใส่ผักอีตู่ลงไปพร้อมกันเลยแม่นบ่คะพ่อ
แม่นซื้อเลยลูกมันฟดแล้ว
จัดไป
ไอ้ตู้กับเฮียนมึงเนี่ยมันไม่ได้ยอดเด็ดแล้วก็เอามัดกลางมันนี่แล้วสันว่าแต่มันหอม
ต้องบ่พ่อ เอาหม้องใดมันก็หอมคือเก่าล่ะจ้า
โคต่อนี่อย่าลืมเสิร์ฟได้พี่น้องไปอีตูนหอมแซ่บ พอน้อยมีที่เสิร์ฟเพิ่มมากมายดอกผงชูรสกับเกลือกับพวกผักอีตู่เท่านี้แหละครับสามอย่าง
จัดไป
ว่ามันสุกออกมานี่โอ้ยแค่นี้เลยพี่น้องหอมแซ่บ
ได้การแล้วบ่เพาะ
สุกแล้วได้ลูกเอาละเนาะ เอาจงน้ำไว้จำจังหน่อยหนึ่งเอาจังแรงลง
จัดไป
โอ้ยแต่แสบตัวหอม นะ อู้แมงไหมไม่รู้
เอา
มาเถอะพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน มาแสบๆเดี๋ยวได้โคต่อมัน
ตะนางใหญ่ๆ
โสดจานโอ้โหล้นล้นล้นนี่ก็โสด ดูดัก ของแสบของแสบ เรียกของหวานมัน
พอพอเราบ่เคยกินต้มข่าไก่แล้วว่าถ้วยของหวานสดติล่ะพอใส่กะทิคือกันล่ะ
นี่ละเพราะอะไรกินนั่น
แม่สีเสือแม่นี่กินขาดมากเลยมื้อนี้
ซุปเห็ดกับโคต่อนี่แหละลูก
เชิญรับประทาน
มาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อกินโคต่อนี่ละก่อนแนว
กวาดต่อ ซุปเห็ด
แนวหมักโอ้แต่นางใหญ่ๆอยู่เลย
โอ้ คุยคำใหญ่แท้
สามนางเห็นวะ
กิน
อืม
ผักใส่น้ำ
ผักสลัดห่อกันนะแม่เมี่ยงต่อ
มันจะเป็นยังไง
เมี่ยงซุปเห็ด
พี่น้องเอ้ย
หอมมันแซ่บ
<laughs> บ่เพิ่งแปะซะ
เป็นสัตว์
โอ้แปะสะต่อก็เป็นเหมือน
พี่น้อง
อันนี้ซุปเห็ดครับพี่น้อง
อ่า
ซุปเห็ดบด
อืม
<laughs> มันเป็นรสชาติแบบใดแม่
แซ่บ หอมเห็ด
เดี๋ยวนี้เลยพี่น้องแซ่บมาเด้อครับทุกคน
พ่อคุยแล้วบ่เห็ด
คุยคำไงหนึ่งดา
บ่ลืมเบิ่งข้าแต่ฟังเบิ่งอีแม่
ว่าตัวนี้มันจะบ่ตอดปากคือเป็นแข็งเลย
โอ้ยโคเลยยังตอดกันนี่นะเรา
หอนเอา
ฝนตกอีกบ่ไหม
ตักแค่แงบๆกันกำลังสิ เฮ็ดงานดีๆกับฝนตกมา ต้องเอาแนวเขียงเด้อเถอะ
ขึ้นมา ขึ้นมากินขาไก่
แมวเสียมานั่นเด้อ แมวเสียมาเห็ดของเจ้าเด้อ
อุตส่าห์ซื้อมาให้มารีกินมารีว่าเผ็ด มันมีเศษบักพริกนำแม่แม่
จำน้ำจังไรก็ได้มันจะขืนฝืดแต่ว่าทางแสบมันแสบไปหน่อย
อืมมันบ่สด
คืนฝืดพ่อพ่อก็ซดเบิ่ง ต้มข่าไก่นั่นน่ะ
นั่นเรากินมัน
ก็ต้มส้มไก่นั่นล่ะ
มันสิหมดมันสิหมด
คือน้ำขาวชนิด
เออก็ลองเบิ่ง
น้ำแบบนี้เนาะ
ห่าพ่อมักสูตรนี้
ได้มาแต่ซื้อ
ซื้อมาแต่เซเว่น
เซเว่น เคยกินอาหารเซเว่น
เพราะว่ามันเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟนมน้ำ
บ่แม่นกะทิซิมเบิ่งยังวะหะ
ท่านชิมแล้วลูก
อันนี้เขาเปิดไฟทางหนอกแม่ข้างหลัง
ขออนุญาตสดหน่อยนะครับพี่น้อง
เอ้า ไฟหลักมาห่างบ่
มาจากแล้ว
เอาหยิบกินหั่นอย่าไปยากนำฟืนนำไฟ
อืมสิไปโทรแจ้ง <laughs> ไอ้เห็นไหม
แกล้งผู้ใหญ่บ้านตั่ว
บ่เลยสท
ป่านนี้นะแซ่บ
อีแม่น่าสิต้มบักถั่วซุปใส่
อืมเนาะ
ที่ซุปเห็ดมันต้องใส่บักถั่ว
นี่ก็พอแล้วล่ะใส่หลายอะ
เฒ่าแม่น้ำหม้อ อั่น หวายเฒ่าแม่บูมแน่นอน
ไปเบิ่งแม่ยาย
ไปเลย
ไปต้มหวายไว้
เอาพอ <laughs>
เกลียดข่อย
เป็นได
เจ้าใหญ่เจ้า
ฝีมือเจ้าของ
เราต้มหวายไว้
แซ่บ บอกว่า
มัดเท่านั้นลงนะแซ่บ
พี่น้องอาจสิสงสัยหลายคลิปเด้อจ้าว่าฮาวอิหยังอยู่ข้างหลังพ่อน้อย ฮาวตากหมูตากเนื้อแดดเดียวจ้ะ
เอ็ดห้างไว้ตากเนื้อแดดเดียวพี่น้องเลยครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ
ไม่กินดีดอกพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ
เที่ยวอยู่นี่ล่ะ
มื้อนี้โคต่อกับซุปเห็ดครับของคุณนิโคเป็นฝากมาให้อยู่ให้กินครับขอบคุณครับผม
อ่า
ขอบคุณค่ะ